มาถึงป ห้า นะฮะเป็น สูงขึ้นมาหน่อยนะฮะป ห้าทับแปดและป ห้าทับสองครับที่ท่านกำลังเห็นในขณะนี้นะครับเด็กหญิงสิริไพฑูรย์กลีบแก้วนะครับแล้วก็เด็กชายระวีโรจน์จารัตน์นะขอบคุณผู้ปกครองครับคุณไพฑูรย์คุณสวนากลีบแก้วแล้วก็คุณสุริยันคุณสุรัชนีจารัตน์ครับ
ค่ะสำหรับ เด็กหญิงสิริไพฑูรย์นั้นนะคะก็มาในชุดผ้าไหมพื้นเมืองสุรินทร์และลูกแก้วนะคะ สีบานเย็นตัดเย็บเป็นชุดราตรีสั้นแล้วก็ตกแต่งด้วยผ้าลูกไม้ดูเก๋ไก๋ทีเดียวส่วนเด็กชายระวีโรจน์นะคะก็มาในเสื้อเชิ้ตแขนยาวแต่ว่าพับมาที่ข้อแขนให้จุ้ยๆสักนิดหนึ่งนะคะเป็นผ้าไหมลายอันปรมสีแดงเลือดหมูนะคะ ตัดเป็นสองเอ่อนำผ้าสองโทนมาตัดเย็บนะคะก็ดูเก๋ไก๋ทีเดียวนะคะสวมใส่กับกางเกงยีนดูเท่มากเลยนะตัวเอง ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ชั้นป ห้า นะครับทับแปดแล้วก็ป ห้าทับสองนะครับ เรียนมาครับ และชุดคู่ที่กำลังจะลงไปให้ทุกท่านได้ ชมความสวยสดงดงามนะครับ ชั้นป ห้าทับหกนะครับเด็กหญิงธรันพรฉัตรมาศแล้วก็เด็กชาย พัสถากรทิพย์เทิดธนานะครับ ขอบคุณผู้ปกครองครับคุณกิติพัฒน์คุณธัญพัฒน์ฉัตรมาศแล้วก็คุณอธิวัฒน์คุณกันตพัฒน์ทิพย์เทิดธนาครับ
สำหรับเด็กหญิงธรันพรนั้นนะคะก็มาด้วย ชุดผ้าไหมนะคะตัดเย็บด้วยผ้าลายพื้นเมืองสุรินทร์สีทองออกส้มนะคะเป็นชุดราตรีสั้นสามารถจะได้อาศัยได้ในทุกโอกาสเลยทีเดียวค่ะส่วนทางด้านเด็กชาย ผ้าถากรนั้นนะคะก็แต่งกายด้วยเสื้อสูทแขนสั้นนะคะผ้าไหมลายอันปรมประยุกต์ค่ะใช้ได้ในพิธีมงคลนะคะสวมใส่กับกางเกงสแลกสีดำก็ไปได้แทบจะทุกโอกาสทุกงานเลยทีเดียวค่ะ
ครับนะครับ จุดต่อไปนะครับ ชั้นป ห้าทับหกนะครับเด็กหญิงธนันพร เด็กหญิงเด็กหญิงธนัชชาเตียวเจริญโสภานะครับแล้วก็เด็กชายสิบวิทย์สาพิมพานะครับ ขอบคุณผู้ปกครองครับคุณสมชายคุณสมจิตเตียวเจริญโสภาคุณศักดิ์สิทธิ์คุณกุลพัฒสอนสามพิมพาครับ
ค่ะสำหรับน้องธนชานั้นนะคะก็ใส่ชุดผ้าไหมนะคะยกดอกสีชมพูอมม่วงนะคะ ตัดเป็นเดรสสั้นต่อกันที่ดู สวยงามมากๆเลยนะคะสมคุณค่าของผ้าไหมไทยของผ้าไหมสุรินทร์เรานะคะแล้วก็ดูมีคุณค่าทางศิลปะการแต่งกายไม่น้อยเลยส่วนทางด้านเด็กชายสิปวิทย์นั้นนะคะก็ใส่สูทผ้าไหม ลายอำปรมโทนสีแดงนะคะแล้วก็มีผ้าพัดไหล่เป็นผ้าสบายยกดอกลายลูกแก้ว ดูเท่มากนะคะ
โตขึ้นมาหน่อยนะครับอยู่ในระดับชั้นป ห้า นะครับแล้วก็คู่ที่กำลังลงไปขณะนี้เป็นชั้นป ห้าทับแปด แล้วก็ป ห้าทับห้า ครับเด็กหญิงปัทมาพรบุญเศษแล้วก็เด็กชายอลังการแสงตะวันนะครับ ขอบคุณผู้ปกครองครับคุณประเสริฐคุณวิไลลักษณ์บุญเศษแล้วก็ดร เกียรติ คุณกล้วยไม้แสงตะวันครับ
สำหรับวันนี้นะคะฝ่ายหญิงเด็กหญิงปัทมพรนะคะวันนี้ชุดเท่มากเลยนะคะเพราะนำเอาผืนผ้าไหมมา จับเป็นกางเกงนะคะได้อย่างลงตัวเท่มากนะคะสี เขียวนะเขาเรียกสีเขียวมะนาวนะแบบนี้นะคะ นำมาสีเขียวมะนาวหรือเรียกสีตอนตองอ่อนก็ได้นะคะเป็น
ครับ
ตัวเสื้อนี่เป็นเสื้อเกาะอกนะคะแต่ว่าส่วนกางเกงเนี่ยก็เรียกว่าตัดเย็บเป็นกรณีพิเศษเลยทีเดียวนะคะดูเก๋ไก๋มากส่วนฝ่ายชายนะคะเด็กชายอลังการนั้นนะคะก็สวมเสื้อผ้าไหมแขนยาวลายสก๊อตมีผ้าขาวม้าคาดเอวนะคะ ตัวนี้นี่ใส่ได้ในทุกโอกาสละค่ะ โชว์ทั้งผ้าผูกเอวแล้วก็ไทยด้วยนะคะเอาให้เห็นกันจะๆเลย
การเดินคล่องแคล่วดีนะ การเดินคล่องแคล่วดีมากนะ
เพราะผ้าไหมสุรินทร์มีหลากหลายมากค่ะใช่แล้วค่ะ
ครับคู่ต่อไปนะครับป ห้าทับแปดกับป ห้าทับห้านะครับเด็กหญิง พินทุสร จิตติพุทธางกูล และก็เด็กชายสันติภาพพัฒนสิริวงศ์นะครับขอบคุณผู้ปกครองครับคุณเชเรนคุณโสพินจิตติพุทธางกูลแล้วก็คุณสหภาพคุณจุรีพัฒนสิริวงศ์ครับ
ค่ะสำหรับฝ่ายหญิงนั้นนะคะก็มาในชุดผ้าไหมพื้นเมืองสุรินทร์เรียกว่า ผ้ามาลัยฉัตร เป็นผ้ายกของสุรินทร์นะคะเป็นชุดราตรีประยุกต์ที่ประดับเพชรให้ดูหรูหรานะคะส่วนทางด้านเด็กชายสันติภาพนะคะฝ่ายชายของเราวันนี้มาชุดกุยประยุกต์สีดำนะคะนุ่งกับผ้าสโรง นะคะ อันนี้เป็นหนุ่มกุยนะคะกับสาว ไทยขแมนะ
ไทยขแม
ไทยขแม นะสาวไทยขแม
ไทยขแมหรือไทยเขมร
ค่ะเพราะว่า ชุดนั้นก็จะเป็นการประยุกต์สองประเทศสองชาตินะเพราะสุรินทร์ของเราเนี่ยก็ได้รับอิทธิพลการแต่งกายมาจากทางด้านฝั่งกัมพูชาด้วยนะคะ
ใช่ อ่า ครับ เป็นพระสรง
สวยมากนะคะสวยมากค่ะ
สวยสวยมากนะฮะ
ด้านหน้านี่จับสวยมากเลยนะคะสำหรับ
ครับ
ชุดของน้อง เอ่อ พินทุสอนนะคะ
ครับคู่ต่อไปที่ทุกท่านกำลังจะได้ชมนะครับป ห้าทับหนึ่งนะครับเด็กหญิงรชิตามณีล้ำและเด็กหญิงกุลปริยาพรหมตวงนะครับขอบคุณผู้ปกครองให้การสนับสนุนครับคุณกิติวันคุณนิตยามณีล้ำ และคุณบำรุงคุณสุนัญญาพรหมตวงนะฮะคุณนิตยามณีล้ำเนี่ยคุณคุณนะ
ค่ะ
คุณแม่สวยอยู่แล้วนะ
คุณมากเลยคุณแม่สวยมาก ค่ะ เอาละค่ะสองสาวมาในสองสไตล์เลยนะคะมาสองแบบสองสไตล์
งานนี้สุขชัยต้องออกเคเบิลทีวีไหม
ใช่ค่ะน้องรัสิตานะคะก็ใส่เสื้อเกาะอกนะมีผ้าสบายจีบด้านหน้านุ่งกับผ้านุ่งลายพื้นเมืองสุรินทร์นะคะประดับด้วยเครื่องประกำประเกิมเงินนะสวยงามมากๆนะคะส่วนทางด้านน้องคุณปริยานั้นนะคะก็ใส่ผ้า ไหมลายมัดหมี่นะคะไทยประยุกต์นะคะ นุ่งกับผ้าถุงสำเร็จนะคะซึ่งก็ ใช้ใส่ในงานต่างๆเป็นพิธีการได้อย่างดีทีเดียวนะเรียกว่าสองแบบสองสไตล์ ลูกใครก็ไม่รู้นะสวยนะ
สวยเหมือนแม่ฮะ
ถ้าสวยเนี่ยขอเสียงปรบมือผู้ปกครองเป็นกำลังใจด้วยนะคะให้กำลังใจลูกหลานของเราค่ะ
บอกว่าสวยเหมือนแม่แต่โชคดีได้ไปทางพ่อ